โอ้โหกอแดงจ้ะทุกคน
เป็นงามเนาะ
จูมงามๆจ้ะดอกแรกแหกหมานของเช้านี้
ค่ะ
อีกหนึ่งดอกจ้ะ
บานโอ้ค่ะ
โอ้เห็ดละโงกจ้ะทุกคน
อืม เลี้ยงลูกเลี้ยงหลงโอ้ยขาคนนึกต้น
เอา
เลี้ยงลูกเลี้ยงหลงมูเนาะ
เอาที่อ่อนพร้อม
ที่เจีย เอาคนนี้ซ้ำนี่ ฮะ โอ้โห เห็ดผึ้งขาลายคือเก่าจ้า
แมนจ้ะ
อุ้ย
ยังเอา นี่ข้างหน้าก็มีนั่นน่ะ
ไหน โอ้โห
ใหญ่คัก
ไหนค่ะ
อันนี้เห็ดผึ้งช็อกโกแลตจ้ะ ไป ก็ยังห่างๆอยู่เนาะยังไม่เจอเป็นหมูจ้ะวันนี้
จ้ะ
ก็ต้องมาลุ้นว่าสาวเอจะมาเห็ดอะไรบ้างวันนี้ จะมีเห็ดผึ้งชนิดใหม่เพิ่มขึ้นไหม ไปไปรอรอชมกันจ้ะ เห็ดผึ้งดำจ้ะ
ว่ามันแค่สองดอกนี้นี่ โอ้โห
อีกดอกนึง
จุ่มใหญ่บักคักค่ะ
ตันๆเลยนะ
เนียนจ้ะ
ตรงนี้อีกสองดอกจ้ะ ตรงนี้อีกสามดอกจ้ะ
อืม
อุ๊ย
โอ้ย
ชึบ จ้ะ
นี่แหละหัว สองดอก
ตรงปวกอยู่พอดีเอ้าฟ้าวๆมองนี่
ปวกนี่กัดบ่ค่อยเจ็บคือจั่งปวกใหญ่ดอก
หาลายจ้ะ ตามมาด้วยเห็ดผึ้งดำอีกหนึ่งดอกโอ้โหงามๆ ขาลายดอกนี้แม่
อืมบ่แพ้กันกับเห็ดผึ้งดำเนาะ
เมนจ้ะ
ย้านแต่กันได้ลื่น ดูดอกนี้สิ
โอ้จนเน่า
เรา
มาตั้งพี่อีก
รู้สึกว่าขาเพิ่นสิเน่า
ขาเน่าสมชื่อ
ดอกนี้
ดอกนี้
ไม่ใช่ออกเป็นหมู่ใหญ่ๆนี่เนาะ
แม่นปกติต้องออกเป็นหมูนะ
สิได้เต้นอ้อม
มารอบนี้คือออกห่างกันคักแท้
แม่นจ้ะ โอ้ปวกตัวนี้
มองนี่ก็มีขาลายตัวนี้
แม่น ไว้แท้ก็ออกเป็นหมู่ให้เก็บเลยเนาะ
แม่น
โอ้โห
ดอกนี้บ่ใหญ่
นี่มองงานมองใหญ่เนาะ
ออกเป็นแปลนตรงนี้สองดอกจ้ะ
แม่นจ้ะดอกงูเหลือง หลง
หลง
หลง คันว่าสิออกก็บ่แม่นเนาะ
แม่นจ้ะ
มันบ่ได้ออกเป็นหมู่ออกดอกสองดอก
มาจากเอสรุปผลงาน
จ้า
วันนี้มาเฮ็ดยังเนี่ย
เห็ดคือเก่าจ้ะเห็ดผึ้ง
ขาลาย
จ้ะเห็ดผึ้งดำ
เห็ดผึ้งดำเนาะเห็ดผึ้งรวมเนาะมื้อนี้
จ้ะ จ้ะ